ไป เมืองโบราณ
อาจารย์เบียร์นะครับ
เตรียมตัวใส่บาตรพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้า
การบรรยายธรรมะนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดคุยเลย
นะครับการบรรยายธรรมะของท่านนะครับก็สามารถ
โอเค
ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่าง
อนุโมทนาทุกคนจ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนสวัสดี
ชีวิตประจำวันนะครับหรือ
มีเวลาครึ่งชั่วโมงก็เลยไลฟ์สดซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ตอนกลับยังไม่แน่ใจว่าตอนเดินทางกลับจะไลฟ์สดไหมเดี๋ยวขอดูก่อน
ดัดแปลง นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็น
ภาคปฏิบัติช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเลย
ท่านก็ติดตามนะครับผ่านจากสื่อโซเชียลนะครับ
เอาจริงช่วงนี้ขี้เกียจ บอกตรงเลยขี้เกียจมาก
แม้แต่ใน ยูทูบ นะครับก็
ตักหาอาหารแห้งได้ไหมได้
นะครับติดตามใน เอฟ ซี ของ
ยอดธรรมญาตาตอนนี้น่าจะขาดอีกแค่สามแสน ยอดธรรมญาตา น่าจะขาดอีกแค่สามแสน จะเต็มแล้วตอนแรกมันแสนสามใช่ไหมตอนนี้มันแสนเจ็ดกว่าแล้ว น่าจะอีกประมาณไม่ถึงสามแสนดีก็คงปิดแล้ว ใครต้องการร่วมบุญธรรมญาตานะไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุวันนี้พรุ่งนี้คงจะปิดแล้วล่ะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เข้าไปร่วมทำบุญกันได้ธรรมญาตาส่งพระไปประเทศอินเดียเจ็ดสิบกว่ารูป พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจารย์จะเดินทางเข้าไปถ่ายรูป กับพระที่จะเดินทางทำไปธรรมญาตา วันพรุ่งนี้ ที่วัดอะไรสักอย่างอาจารย์จำไม่แน่ใจเขาเชิญอาจารย์แล้ว พรุ่งนี้จะไปถ่ายเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าพระที่จะไปเดินธรรมญาตาจำนวนหนึ่งนะไปถ่ายรูปจำนวนหนึ่งเพราะเขาจะเดินทางวันที่สิบห้าแล้ว สิบห้าเนี่ยวันที่สิบห้าที่จะถึงเนี่ยเขาจะเดินทางแล้ว ก็เดี๋ยวจะเข้าไป กราบสักการะพระที่จะเดินทางไปธรรมญาตาพรุ่งนี้จะเอาภาพบรรยากาศมาฝาก ก่อนที่ท่านจะเดินทางไป
จะมีนะเราบอก มาไกลมากเลยนะครับข้ามเขามา เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยว เก้าอี้มีด้านบนนี่มีเพียงพอนะครับสำหรับท่านที่ เดินทางมาแล้ว
เสื้อหน้าอีกจะอีกจะอีกจะอีกแป๊บหนึ่ง ใช่โรงเรียนพยุหคีรีทิพยาคมอะไรสักอย่างไม่รู้
เดี๋ยวให้มีคำถาม
ร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุจะเข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ
อยากจะถามท่านอาจารย์นะครับเตรียมคำถามได้เลยนะครับเดี๋ยว ทีมงานนะครับก็จะไป ไปเก็บคำถามมาให้นะครับให้อาจารย์เบียร์ได้ตอบ
อันนี้นำน้ำส้มมะม่วงให้นะคะ อันนี้น้ำส้มสด
คำถามที่
จากน้ำสดของ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ถ้าเราไม่ได้ไปวัดแต่เราฝากเงินทำบุญเราจะได้บุญไหมคะได้ มันได้เท่านั้นแหละแต่ทำบุญด้วยมือของตนเองอ่ะดีที่สุด
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสถานที่ หอประชุมโรงเรียนมหาวิทยาลัย นะครับก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่นะครับก็ จะมีน้องๆนักเรียนนะครับ ก็จะถือไม้ผ้าป่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโรงเรียน พยุหะ พิทยาคมใช่ แต่ไม่ได้มาบรรยายนักเรียนนะอันนี้มาบรรยายผู้ใหญ่เขาขอยืมสถานที่ของโรงเรียน ประมาณพันคน แต่เด็กนักเรียนมันก็มายืนมุงยืนดูถ่ายรูปอยู่นี่ เด็กมายืนแอบถ่ายรูปอยู่นี่นี่ ดวง
เปิดไหมคะเปิดม่านไหมคะ
<laughs> เปิดได้เปิดได้เออ ให้เด็กเขาเห็นหน่อย
เปิดหน้าต่างไหมคะอาจารย์ จะเปิดหน้าต่าง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จะเปิดหน้าต่างยังไงมัน เดี๋ยวเสียงมันจะดังหรือเปล่า
ก็ท่านเป็นผู้จัดนะครับเป็นทีมงานผู้จัดท่านนอกจากท่านจะ
จะถ่ายรูปเหรอ
นะครับในการเชิญอาจารย์มาบรรยายธรรมแล้วนะครับท่านก็ยัง มี นะครับ ความสำคัญของการศึกษานะครับท่านก็จะมอบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดีนะครับสามทุน
เดี๋ยวถ่ายคนหนึ่งมันจะมาอีกหลายๆคนหรือเปล่า
รางวัลรางวัลเรียนดียอดเยี่ยมนะครับ
ขอดูไลฟ์อยู่เหรอไหนล่ะ
ส่วนสามทุนนะครับ นะครับถ้ายอดเยี่ยมนี้ก็จะได้ห้าพันบาท
เออเข้ามาไม่ได้หรอก
อันดับที่สองก็จะเป็น หนึ่งสามพันบาทนะครับทุนการศึกษาและอันดับที่สามก็จะได้สองพันบาทนะครับรวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ท่านก็จะได้มอบให้กับนักเรียนนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะได้มอบ เงินบำรุงนะครับบำรุงสถานที่นะครับให้กับ
ใช่มันมีนักเรียน
ทางโรงเรียนวิทยาคมอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ท่านสมยศเหลืองเจริญนะครับท่านก็จะได้
ถ้าถ่ายแล้วมันจะมีคนมาลุมไหม เผื่อจะไปยืนถ่ายตรงเนี้ย
เรียนเชิญเลยนะครับท่านถือบัตรขึ้นมานะครับแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นะครับว่า ใครนั่งนะครับหมายเลขของท่านอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยดูนะครับแล้วก็จะให้ท่านได้นั่งนะครับเข้าไปนั่งใน
ถ่ายตรงนี้
หมายเลขที่ท่านได้รับมานะครับ
จ้าสาธุสาธุจ้าสาธุ เออ ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนเออตั้งใจเรียนสาธุสาธุ
หนูโดนอาจารย์คุมกำเนิดค่ะ
<laughs> เออ จ้าดีจ้ามาเร็ว
เมื่อกี้นี้นะครับตอนที่ท่านอาจารย์เบียร์ลงรถมานะครับน้องๆบางคนก็มา
กล้องมา เออจ้าไม่เอากล้องมาถ่ายเหรอ
ได้ได้ครับมา
ไหนกล้องล่ะอ่า
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีจ้า
เอ้ยไม่เห็นหน้าอาจารย์
เอออ่า จ้าสาธุ สวัสดีจ้า มาจ้า
สำหรับท่านที่จะเข้าห้องน้ำนะครับนอกจากทางด้านล่างจะมีห้องน้ำแล้วนะครับก็จะมีรถนะครับรถสุขาของเทศบาล
ถ่ายให้เขาหน่อย จ้า
ตำบลพยุหะนะครับมาบริการให้ตรงด้านหน้าอาคารเรียนนะครับ น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มมีบริการนะครับท่าน
มามามา
ท่านใดนะครับ จะ ต้องการน้ำดื่มนะครับ สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยบริการให้นะครับ
มา จ้าสาธุสาธุจ้า มาจ้าสวัสดีจ้า จ้าสาธุ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับด้านบนนะครับสำหรับท่านที่มีบัตรนะครับไม่ต้องมาเลยนะครับเดินขึ้นมาเลยนะครับเดินขึ้นมาเลยแล้วบัตรยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพามานะครับ
จ้า
เดี๋ยวเวลาอีกนะครับประมาณ สิบกว่านาทีนะครับเดี๋ยวก็จะถึงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับ
อ่า สวัสดีจ้า
ด้านบนนะครับยังมีเก้าอี้เหลือเยอะนะครับยังมีเก้าอี้เหลือเยอะเลยนะครับ หรือว่าคนถือบัตรยังไม่มายังไม่ทราบ
อะไรเนี่ย สามสองหนึ่ง เอาไป ได้เดี๋ยวเดี๋ยว มึงถ่ายสองเครื่องเลยติด
จ้าสาธุจ้า จ้ามา จ้าสาธุจ้า ถ่ายไหม มา
ครับ เมื่อเดี๋ยวถึงเวลานะครับก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับก็จะมีการมอบนะครับทุนการศึกษาให้กับ เด็กนะครับ
จ้าสาธุจ้า
นักเรียน เรียนดีนะครับ
สวัสดีจ้า
มีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมนะครับสามท่านนะครับก็ มีตั้งแต่ สามจุดเก้าสี่ นะครับ สามจุดเก้าหนึ่ง และ สามจุดแปดเก้า นะครับสามท่านนะครับก็จะมีเงิน มอบให้ในทุนการศึกษา ห้าพัน สามพัน และ สองพัน นะครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ ทาง ท่านสมยศนะครับท่านผู้จัดงานนะครับท่านก็ จะได้มอบนะครับเงินบำรุงสถานศึกษานะครับ ให้อีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็สมทบในการสร้างโรงอีก ห้าพัน บาทนะครับ สร้างโรงโรงเรียนให้กับโรงเรียนอีก ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับน้องๆนักเรียนนะครับก็จะได้เดินถือไม้นะครับแจกจ่ายไม้ให้ท่านได้เสียบเพื่อจะได้ ร่วมสมทบในการสร้างโรงนะครับให้กับทางโรงเรียนพปทเรานะครับหลายๆท่านก็เป็นลูกศิษย์เก่านะครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนะครับก็อาจจะได้มีโอกาสร่วม
จ้าสวัสดีจ้า
นะครับช่วยกันสร้างโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตอบแทนให้กับโรงเรียนนะครับหรือ
จ้า ย้ายขาตั้งกล้องเอาไว้นี่ดีกว่าไหม
ท่าน อาจจะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าท่านมาถึงสถานที่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะได้สนับสนุนให้กับโรงเรียนก็เดี๋ยวน้องๆก็จะมีเดิน
กล้องไหน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับผสมทบทุนการสร้างโรงนะครับให้กับทุกทุกท่านนะครับเผื่อท่านใดนะครับจะได้
จ้า
มาร่วมสมทบนะครับ
จ้าสาธุจ้าสาธุ
นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเดินทางขึ้นมา
อาจารย์ผมมีอะไรจะถาม
ถึงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านด้านบน
พอดีอกหักอ่ะ
บนอาคารนะครับซึ่ง
ทำไม
หนูควรทำไงอ่ะ
วันนี้นะครับ ทางโรงเรียนวิหารวิทยาคมนะ
ทำอะไรนะ
อกหัก
ครับท่านก็ได้
อกหัก สมน้ำหน้ามึงอะนะ
เอื้อเฟื้อสถานที่
สมควรแล้ว
ปรับปรุงนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับ
เออสมควรแล้วเลิกไม่ต้องอกหักหาใหม่
ท่านรองผู้อำนวยการและคณะ
เออ
อาจารย์ของโรงเรียนด้วยนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะครับ
อ่า อ่า ถ่ายรูปเหรอ
นะครับอีกเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับก็ ถึงเวลาที่จะได้เชิญนะครับ ทุกท่านนะครับท่านอาจารย์ขึ้นมาบรรยายธรรมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับก็จะมีการมอบเงินนะครับให้กับทุนให้กับนักเรียนนะครับที่เรียนมีผลการเรียนยอดเยี่ยมนะครับ
จ้า ถ่ายไหม
สามจุดเก้าสี่ นะครับ สามจุดเก้าหนึ่ง และ สามจุดแปดเก้า นะครับสาม สามรางวัลนะครับ
จ้าสาธุจ้า
สำหรับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำ เราก็จะมี
มา
รถ
ถ่ายรูปเหรอ
ของเทศบาลตำบลวิหารนะครับมาบริการนะครับทางด้านหน้าอาคารเรียน
ไหนกล้องล่ะ กล้องมากล้องมาเร็ว
คนแก่ตรงนี้เป็นลมเป็นลมละคร
สาวทางนู้นค่ะสาวน้อย
จ้าสวัสดีจ้า
ขอมอบให้
ของฝากจากคนบ้านนอกค่ะท่าน
จ้า สาธุขอบคุณมากอาจารย์อนุโมทนานะ
ใจค่ะ
ช่วยทานสักลูกนะคะ
เออสาธุได้ได้มามาถ่ายรูป
ตามตามดูไลฟ์ตลอดเลย
จ้า
อาไทยไทยมายืนค่ะ
มามามา
ของอาจารย์
อ่ะ
ใกล้
มายืนข้างนี้คนหนึ่งข้างนี้คนหนึ่งก็ได้
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุ
ค่ะ น้ำเราเนาะ ได้ความดีใจ
ปิดเลยก็ได้มั้ง
แรงอะไรอย่างเงี้ยเอาเธอส่งเดี๋ยวก็ต้องมาส่งนะ
มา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 ไม่ต้อง
อืม
เอาตายจะเอากลับคืนแล้วเนี่ย
อาจารย์ก็พูดแรงไป เด็กเขาเก็บความรู้สึกไว้ในใจได้นะครับมึงไปปัญญาอ่อนไกลๆไปมันมาขอกูถ่ายวิดีโอเพราะมันต้องการให้กูด่ามันไม่ได้ต้องการให้กูปลอบใจ ช่วยกูนาไปปัญญาอ่อนไกลๆจ้าไม่ได้รู้หารู้เห็นมึงไม่เห็นแล้วมันขำคิกคักคิกคักกันอะ โง่แล้วอวดฉลาดดีนะมึงเนี่ย ไม่รู้จักหารู้จักเหวอะไรเลยเด็กมันมามันมาอัดวิดีโอกูมันอยากให้กูด่า โง่แล้วอวดฉลาดจริงๆมึงจบโรงเรียนไหนมาเนี่ยฮะ มึงไม่ได้ฟังสิ่งที่มันเด็กมันขำกันเหรอ คนโง่นะมันอยากจะแสดงความเห็นตลอดเวลานี่แหละสันดานของคนโง่คนฉลาดมันจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะหรอก <coughs> ถ้าไม่ใช่เรื่องของมันมันไม่พูดไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีใครตั้งคำถามกับมันมันก็ไม่พูด แต่คนโง่ๆเนี่ยมันจะมีมันไม่ค่อยมีสติสัมปชัญญะ ใครแสดงความเห็นอะไรมันแสดงความเห็นกลับหมด นี่เขาเรียกว่าพวกโง่อวดชาอวดไงอวดภูมิ อวดภูมิที่ไม่มีความรู้หาอะไรเลย อยากจะอวดตลอดอยากจะแสดงความเห็นตลอด กูจะบอกให้คนฉลาดเขาไม่แสดงความเห็นในขณะที่ไม่มีใครถามหรอก นั่นแหละลักษณะของคนฉลาด เขาจะเงียบ เขาจะพูดเมื่อมีคนถาม อีกสิบนาทีเดี๋ยวจะจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบรรยายก็ไลฟ์สดไลฟ์สดตามไปเลย บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมง วันนี้ไม่ได้มาบรรยายนักเรียนนะวันนี้มาบรรยายผู้ใหญ่ เขารวมคนมาเขาขอยืมหอประชุมที่โรงเรียน หนึ่งพัน คน น่าจะใช่นะเขาพูดว่าพันคนปะ เราขึ้นไปดูมายัง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอายังไม่ได้ขึ้นไป เห็นเขาพูดว่าพันคนไม่รู้ถึงหรือเปล่า ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวก็ไปแล้ว อาจารย์ได้หมอนรองคอหรือยังคะไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ ยังไม่ได้ถามเลยว่าเขาแกะมาอะไรแล้วนะเพราะปกติอาจารย์บอกว่าเวลาใครส่งอะไรมาแกะไว้ให้วางไว้ให้อาจารย์ก่อน เพราะไม่งั้นอาจารย์จะไม่รู้เลยว่าใครส่งอะไรมาบ้างแกะเสร็จแล้วไปเก็บหมด พระยืนฉี่ผิดจ้ะ คนพิการตัดขาบวชได้ไหมไม่ได้นะ อืม เด็กทำคอนเทนต์ใช่มันก็ไปลงช่องมันตามปกตินั่นแหละ มันตลกกันมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้อกหักจริงหรอกมันก็ตั้งคำถามไปอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวครับสำหรับ น้องๆนะครับเดี๋ยวให้น้องๆมาเก็บตัวนะครับเพื่อจะได้ รับนะครับทุนการศึกษานะครับสาม สามอันนี้ถือว่าเป็น
อาจารย์ไปอินเดียเมื่อไหร่ ยังยังยังไม่ไปตอนนี้น่าจะประมาณช่วงใกล้ๆปลายปีนะใกล้ๆปลายปี รอบนี้อาจารย์คงไม่ได้ไปแล้วล่ะไม่ทันมันมีหลายอย่างมากเลยเคลียร์คิวไม่ทัน ไม่ทันเลยเพราะว่าพระอาจารย์สมทบอ่ะท่านเดินทางไปอินเดียวันนี้แล้ววันนี้ท่านเดินทางเมื่อเช้าท่านโทรมาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้รับโทรศัพท์ท่านไม่ทัน โทรกลับไปไม่รู้ท่านเดินทางไปแล้วหรือยัง ท่านโทรมา แล้วก็ท่านจะเดินทางกลับมาอีกทีวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้แหละเสียดายมากเลยไม่ได้ ยังไม่ได้คุยกับท่านแล้วก็ อ๋ออยากไปด้วยได้ คุณหนึ่ง เก็บเก็บเงินรอเลยนี่กูบอกให้คุณหนึ่งเก็บเงินรอแล้ว ว่าสั้น <laughs> ระดับนี้ไม่ต้องเก็บเงินแล้ว <laughs> ไปบอกให้เขาเก็บเงิน <laughs> คุณหนึ่งคนไหนคะสารแหนอีกแล้วมึงไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาอะ เขามีลูกเขามีเมียหมดแล้วไม่ต้องไปสารแหน ใครจะร่วมบุญนะอย่าลืมนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุฝากไว้ด้วย ธรรมญาตาพระจะเดินทางวันที่สิบห้านี้แล้วนะธรรมญาตา ปิดยอดให้ท่านหน่อยสองล้าน อนุโมทนาทุกคนด้วย ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เจ็ดสิบกว่ารูปนะ เจ็ดสิบกว่ารูป โคตรเกลียดเลยคนหัวล้านตายสิมึงจะมานั่งดูกูอยู่ทำไมล่ะเกลียดกูแต่ก็นั่งดูกูจังเลยนะตายซะ กระโดดลงบ่อน้ำตายไปกูแนะนำ ใครจะร่วมบุญนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู วันนี้ไม่รู้จะปิดยอดได้หรือเปล่า ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์สดบอกบุญเลยช่วงนี้ อาจารย์เล่าถ่ายหนังหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ไปถ่ายตามปกตินี่แหละเล่นยากเหมือนกันนะเอาจริงๆดาราไม่ง่ายนะกูบอกเลยถ่ายสามเทคสี่เทคทำเดิมๆแบบเดิมๆพูดเดิมๆและคือกูเป็นคนไม่มีบทอยู่แล้วนะเขาให้กูพูดกูก็พูด กูก็พูดไปเรื่อยอะมุมกล้องไม่ได้อาถ่ายใหม่มุมแคบไปอาถ่ายใหม่มุมกว้างไปอาถ่ายใหม่ รอบแรกถ่ายกูก็นึกว่าใช้ได้เปล่าซ้อม กูก็เล่นกูก็ด่าซะเต็มที่เลยเขาบอกอาจารย์เดี๋ยวเอาแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะเอาแบบแบบให้เหมือนที่สุดกูก็แบบอ้าวยังไม่ได้อัดเหรอเปล่ายังไม่ได้อัดซ้อมอ่ะกูเล่นใหม่ เดินไปกลับมาใหม่อะไรถึงเดินมาปุ๊บด่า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 อ่ะมุมกล้องไม่ได้ มุมกล้องไม่ได้นะกูถ่ายมาอีกรอบนึงอีกอ่ะเดินใหม่ แบบโอ้ยสามเทคได้มั้ง จนเสร็จมุมกล้องแล้วก็ปรับมุมนิดนึงปรับมันนิดนึง คัดคัด แต่ระหว่างที่กูเล่นไม่มีคัดขั้นนะ คัดตอนจบอย่างเดียว แป๊บเดียวถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งประมาณชั่วโมงเดียวโดยประมาณ วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยมุมกล้องไม่ได้ขยับใหม่อันนี้ไม่ได้แค่ไปอะขยับใหม่ แต่พูดอะบทพูดอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันเป็นมันเป็นพูดสดไง ก็ไปรอดูเอากูก็ไม่รู้เขาจะเอาอันไหนใส่ไปตัดต่อตรงไหนอะไรยังไงกูก็ไม่รู้ เห็นว่ามีหมอปลาใช่ไหม มีหมอปลาเล่นเป็นพระแล้วก็มีมหาสมปองเล่นเป็นพระ เล่นฉากหนึ่งเล่นกับแจ๊สแจ๊สชวนชื่น ไอ้แจ๊สไม่ค่อยได้พูดอะไรอะกูเดี๋ยวเป็นคนพูดอยู่คนเดียวนะ <laughs> ไอ้แจ๊สนั่งโดนด่า <laughs> หลุดคำไหม ไม่หลุดไม่หลุดแหมพวกนี้มันมืออาชีพไม่มีหลุดหรอก แต่พวกทีมงานมันนั่งขำกันอยู่นะ
คุณ คุณพจน์เขาก็หัวเราะอยู่ข้างใต้
เออเห็นเขาว่าคุณพจน์อานนท์เขาก็นั่งหัวเราะอยู่ข้างล่าง
นั่งหัวเราะ
เขานั่งคุมมอนิเตอร์อยู่ชั้นล่างอาจารย์อยู่ชั้นสามมันเป็นตึกเก่าร้อยปีอ่ะ อยู่ตึกจะอยู่ข้างๆวัดสะเกตตึกเก่าร้อยปีแล้วเก่ามากบันไดนี่แบบโอ้โหเดินขึ้นไปไม่รู้จะผุบลงมาตอนไหนอะนะ เรื่องอะไรหลวงพี่แจ๊ส หลวงพี่แจ๊สหลวงพี่แจ๊สภาคหก หลวงพี่แจ๊สที่เป็นแบบท่าบิดมอเตอร์ไซค์อะโปสเตอร์เขาอะนะ หลวงพี่แจ๊สบิดมอเตอร์ไซค์ อาจารย์เบียร์ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์ใช่ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์เลย ไปรอดูเอา ไม่ spoil เพราะกูก็จำไม่ได้เหมือนกับกูพูดอะไรไปบ้างอะนะ เวลากูด่ากูก็ลืมกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูด่าอะไรไปบ้าง หลวงพี่แจ๊สภาคหกใช่ อยากให้เผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษไม่มีแต่กูพูดไม่เป็น ศีลแปดดูภาพยนตร์ได้ไหมถ้าดูแบบจริงจังไม่ได้ดูแบบผ่านๆเป็นตอนๆที่มันมีแบบว่าจำเป็นต้องดูอย่างเงี้ยได้ที่ไม่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ อืมสาธุ ตอนเช้าไม่ได้ไลฟ์สด
แตงโมไปเกิดใหม่แล้ว ตอนแตงโมก็
ด่าออกไหมด่าออกสิไม่มีคำว่าด่าไม่ออกนะ ลงทะเบียนเมืองโบราณค่ะพรุ่งนี้ใส่บาตรค่ะอืมสาธุเอออาจารย์ทำทำทำลิงก์ลงทะเบียนยัง แหลมทำลิงก์ลงทะเบียนยัง
ทำแล้วครับ
อาจารย์จะแจ้งให้ทราบว่าใครจะเดินทางมาเมืองโบราณในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะเมืองโบราณวันที่สิบสองใส่บาตรเจ็ดโมงเช้า แล้วหลังจากใส่บาตรเสร็จใครต้องการ เที่ยวเยี่ยมชมเมืองโบราณสามารถทำได้สองวิธี ไปในนามกลุ่มคนตื่นธรรม แจ้งเขาเลยว่ามาจากคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์หนึ่ง
ก่อนเก้าโมงครึ่ง
ก่อนเก้า โมงครึ่งติดต่อที่เคาน์เตอร์หนึ่งก่อนเก้าโมงครึ่งเพื่อรับบัตรเที่ยวเมืองโบราณฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ่าเดินทางมาเมืองโบราณพรุ่งนี้ติดต่อรับบัตรเที่ยวชมเมืองโบราณเคาน์เตอร์หนึ่งฟรี แจ้งเขาว่ามาจากกลุ่มคนตื่นธรรมเคาน์เตอร์ หนึ่งซื้อไม่ต้องซื้อตั๋ว รับตั๋วฟรีได้เลย บอกว่ามาในนามคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนเก้าโมงครึ่งรับตั๋วฟรี คนละหนึ่งใบ สองถ้าเกิดใครต้องการจะแล้วเขาจะมีรถรับส่งในเมืองโบราณวิ่งวน หรือจริงๆจะเช่ารถเองก็ได้เนาะ
เช่ารถเองได้ครับ
เช่ารถเองก็ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตั๋วเนี่ยฟรี
แล้วก็รถโดยสารเนี่ยฟรี
ตั๋วรู้สึกจะมูลค่าห้าร้อยบาทปะ
ห้าเกือบประมาณห้าร้อย
ใช่ตั๋วคนหนึ่งปกติราคาห้าร้อยบาทนะ
โดยประมาณ
แต่สำหรับกลุ่มคนตื่นธรรมเราให้ฟรี คนละหนึ่งตั๋ว ฟรีเลยไปได้เลย ไปทั้งครอบครัวก็รับบัตรได้เลยบอกในนามกลุ่มคนตื่นธรรมฟรีทุกคนที่ไปไปเป็นครอบครัวก็ได้กรณีที่สองอยากไปฟรีแต่อยากเอารถขับเข้าไปเองขับรถเที่ยวเองเผื่อจะ สะดุดเหรอ
นอน ที่ชาร์จแบตแล้ว
ไม่จำกัดจำนวน ไม่จำกัดจำนวน ติดต่อรับก่อนเก้าโมงครึ่งนะไม่ใช่เก้าโมงครึ่งนะติดต่อรับก่อนเก้าโมงครึ่ง ตั้งแต่ตอนหกโมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าได้เลยแต่ไม่เกินเก้าโมงครึ่ง ไม่ใช่เก้าโมงครึ่งนะ กุ้งเปลี่ยนใหม่นะ
ไม่ใช่ไปหลังเก้าโมงครึ่งไม่ได้บัตรนะ
เออ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่งรับบัตรฟรี แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งกรณีที่สอง ใครก็ตามทำไมมันสะดุดวะ
เครื่องร้อนครับอาจารย์
ล้อจีเหรอ เปิดนี่ก็ได้ ไม่ต้องก็ได้แหลมใช้พัดลม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งใครต้องการขับรถเดินทางไปด้วยตัวเองต้องการขับรถเดินทางไปด้วยตัวเองนะ ให้ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ แล้วลงทะเบียนเลขที่ ทะเบียนรถ ตามนั้นเลยทำลิงก์มาให้แล้วเข้าไป ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู ใครต้องการจะขับรถเข้าไป ไม่ต้องการไปซื้อตั๋วจะเอารถเข้าไปเลยเขาจะยืนยันตามเลขทะเบียนรถ ลงทะเบียนเลขทะเบียนรถรถไว้เมื่อลงทะเบียนเลขทะเบียนรถไว้ ขับเข้าไปเขาเช็คทะเบียนรถเซ็ตเข้าฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเมืองโบราณสมุทรปราการวันพรุ่งนี้ สิบสองวันมาฆบูชา เฉพาะกลุ่มคนตื่นธรรมเท่านั้นนะต้องแจ้งเขาใครจะมาเที่ยวเมืองโบราณฟรี ไปแจ้งเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์เดียวเคาน์เตอร์หนึ่งแจ้งว่ามาจากกลุ่มคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ เขาจะจ่ายตั๋วให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจากปกติตั๋วใบละห้าร้อยบาท เสร็จแล้วสามารถรับตั๋วเข้าไปเที่ยวชมเมืองโบราณฟรีได้เลย สองใครต้องการจะเอารถ ผ่านเข้าไปเลยให้เอารถให้เอาทะเบียนรถไปลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ต้องการขับรถเข้าไปเองนะต้องลงทะเบียน ต้องลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุแล้วเอาทะเบียนรถไปลงทะเบียนไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาทะเบียนรถไปแจ้งที่เมืองโบราณแล้วเขาจะตรวจสอบตามเลขทะเบียนรถก็เอารถขับเข้าฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เฉพาะแฟนคลับกลุ่มคนตื่นธรรม สามารถไปได้เลยเมืองโบราณพรุ่งนี้ใส่บาตรเจ็ดโมงเช้ารับตั๋ว ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไม่เกินเก้าโมงครึ่งอืม สำหรับคนที่จะเที่ยวเมืองโบราณนะ สำหรับคนที่จะเที่ยวเมืองโบราณ
ใช่ครับบ่ายโมงครับ
โอ้ยบ่ายโมงกว่าแล้วทำไมไม่เห็นมีใครมาตามเราอ่ะ
เราต้องขึ้นไปเลย ขึ้นไปเอง